สวัสดีบรอนนี่และผู้ติดตามช่อง PEEPO PLUS ทุกๆคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง PEEPO PLUS เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมกับคลิป My Little Pony ที่ผ่านมาของ Peepo ถ้ายังสนุกจุใจไม่พอ Peepo เนี่ยยังมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ My Little Pony มาเสิร์ฟให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะเชกเช่นวันนี้เลยค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า My Little Pony Gen สี่ หรือ Friendship is Magic และ Gen ห้า A New Generation เนี่ย มันมีเนื้อหาเรื่องราวที่เชื่อมต่อกัน หรือจะเรียกว่าภาคต่อเลยก็ว่าได้ แต่มันก็เป็นภาคต่อที่ Time Skip ไปเป็นเวลานานมาก เพราะเหล่าตัวละครหลักที่เราคุ้นเคยจาก Gen สี่ นั้น ได้จากไปตามกาลเวลา จะมีก็เพียงบางตัวละครเท่านั้นที่เราจะได้เห็นเขาแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ อย่างเช่น มังกรสไปค์ในวัยที่โตขึ้น จากมังกรตัวน้อยๆ กลายเป็นเจ้าแห่งมังกร หรือ Discord ที่ยังอยู่ในเมืองแคนทลอตนอกจากนี้นะคะยังมี Twilight Sparkle ที่มาในรูปแบบของภาพโฮโลแกรม พร้อมกับเจ้าหญิงอเลคอนทั้งสอง อย่างเซเลเทียและลูน่าที่มาในรูปแบบวัยเด็กอีกด้วย และแน่นอนนะคะ เนื่องจากมันถูกยืนยันว่าทั้งสองเจนเนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกัน เล่าเรื่องต่อกัน และมีความเชื่อมโยงกันอย่างมาก เราเลยจะหยิบประเด็นของความเชื่อมโยงที่ไม่เชื่อมโยงกันสักเท่าไหร่ มาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะว่ามีประเด็นไหนบ้าง มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนไปเริ่มฟัง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ และเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการ์ตูนที่เราคุ้นเคย ก็อย่าลืม subscribe ช่อง PEEPO PLUS เอาไว้ดูคลิปสนุกๆ เหล่านี้กันนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่านะคะ กับประเด็นของเวทมนต์ของ Earth Pony ใน Gen ห้าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มีการยืนยันว่า Earth Pony นั้นมีเวทมนต์เหมือนกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ เพราะตลอด สี่ Gen ที่ผ่านมา Earth Pony นะคะ ไม่ได้มีพลังอะไรเลย นอกจากความแข็งแกร่งและทักษะส่วนตัว ซึ่งการเปิดตัวเวทมนต์ของ Earth Pony เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ แถมยังเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับแฟนม้าดินอีกด้วยแต่สิ่งที่ทำให้เราต้องหยุดชะงักกับความรื่นเริงครั้งนี้เลยนั่นก็คือ ในซีรีส์ Make Your Mark ของ Gen ห้า นั้น ตอนที่ Twilight Sparkle ได้ปรากฏตัวมาในรูปแบบภาพโฮโลแกรม เธอได้เตือนเหล่าโพนี่เมน ห้า ถึงภัยคุกคามที่จะมา พร้อมกับบอกว่าเวทมนต์ของ Earth Pony ได้ถูกเปิดใช้งานเป็นครั้งแรก ซึ่งแปลว่า Twilight นั้นต้องรู้อยู่แล้วว่า Earth Pony นั้นก็มีพลังเหมือนกัน คำถามคือ เธอไปรู้ความลับนี่ได้จากตอนไหน เมื่อไหร่ เพราะในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีบันทึกเรื่องราวเหล่านี้มาก่อน แล้วเธอมั่นใจได้ยังไงว่าเมื่อเวทมนต์คืนสู่เอเควสเทรียแล้ว พลังของ Earth Pony จะปรากฏขึ้น ทั้งๆที่ตัวเธอเองนั้นยังไม่เคยเห็นพลังเวทมนต์ของม้าดินเลยด้วยซ้ำ จริงๆจุดนี้นะคะมันเป็น plot hole หลุมใหญ่อันแรกของซีรีส์ Gen ห้า เลยทีเดียว ซึ่งเราดูแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันขัดกันนะ ประเด็นที่สองนะคะ เวทมนต์ของเพกาซัส อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเพกาซัสใน Gen สี่เนี่ยสามารถบินได้ด้วยปีกของมันเอง ส่วนที่ใกล้เคียงคำว่าเวทมนต์ที่สุดเนี่ยนั่นก็คือการควบคุมสภาพอากาศ หรือการเข้าไปพัวพันกับพวกก้อนเมฆราวกับมันเป็นวัตถุของแข็ง ทั้งเดินเหยียบ นอนทับมัน หรือใช้งานต่างๆ แต่ใน Gen ห้าเนี่ยเพกาซัสไม่ได้มีความสามารถในการบินมาตั้งแต่เกิด การบินนั้นถูกตีความให้เป็นเวทมนต์ ซึ่งมันไม่ make sense เอามากๆเลย ทั้งที่เป็นเรื่องราวในจักรวาลเดียวกัน แต่ทำไมเพกาซัสใน Gen สี่ ถึงบินได้โดยไม่ต้องพึ่งเวทมนต์ และทำไมเพกาซัสใน Gen ห้า ต้องมีเวทมนต์ถึงจะสามารถบินได้ล่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อมโยงที่ไม่ลงตัวเช่นกันนะคะ ประเด็นที่สาม ทำไมเอเควสเทรียแดนรุ่งโรจน์ถึงเหลือแค่เมืองหลักสามเมืองล่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนของเรา Gen สี่ หรือเติบโตมากับพวกมัน คุณจะต้องตั้งข้อสงสัยอย่างแน่นอนเมื่อได้รับชมภาพยนตร์และซีรีส์ของเรา Gen ห้า ว่าทำไมเอเควสเทรียมันถึงเหลืออยู่แค่สามเมืองใหญ่ แถมยังเป็นเมืองที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ด้วย แล้วเมืองที่แสนรุ่งโรจน์ต่างๆ อย่างแมนฮัตตัน คลาวส์เดล หรือแม้แต่เมืองหลวงอย่างแคนเทลอตหายไปไหน เพราะถ้าอิงตามความเป็นจริงแล้ว เมืองที่แสนรุ่งเรืองพวกนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเมืองที่คู่ควรจะอยู่มาจนปัจจุบันเสียด้วยซ้ำ เพราะมันมีความล้ำหน้ากว่าเมืองไหนๆ มันไม่น่าจะเป็นเมืองร้างเพียงแค่ข่าวลือว่าโพนี่เผ่านั้นมีพลังมากกว่าเผ่านี้ จนทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหนักมาก และทิ้งเมืองอันแสนรุ่งโรจน์นี้ไปดื้อๆอย่างแน่นอนแต่ถึงกระนั้นในซีรีส์ Gen ห้า ก็เหมือนจะเป็นอย่างที่ว่ามาจริงๆค่ะ เพราะเมืองหลวงอย่างแคนทลอตเนี่ยก็กลายเป็นเมืองร้างไร้ซึ่งผู้คน ก็คงไม่ต้องพูดถึงเมืองอื่นๆเลยล่ะค่ะ มันไม่สมเหตุสมผลเลยตรงที่ว่าดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล โพนี่มากมายต่างเห็นพ้องต้องกันว่าตัวเองมีดี และทะเลาะกันจนต้องแตกแยกไปอยู่ตามเผ่าพันธุ์ ด้วยเหตุนี้จึงทิ้งเมืองที่เคยอยู่ให้ร้างแบบไม่ใยดีงั้นน่ะเหรอ จะไม่มีโพนี่สักตัวเลยเหรอที่คิดต่างไปจากนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่คลุมเครือเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แต่ที่แน่ชัดเลยก็คือ ปัจจุบันเอเควสเทรียมีเมืองอยู่แค่สามเมืองเท่านั้นได้แก่แมทัมเบ เมืองของเอิร์ธโพนี่ที่อยู่ริมทะเล ซึ่งจะสอดคล้องกับการทำเกษตรตามแบบของเหล่าม้าดินมากๆ ไบรเดนวูด เมืองของยูนิคอร์น พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นป่า บ้านช่องสถานที่ต่างๆ ถูกสร้างด้วยไม้ หรืออยู่ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ และที่นี่นั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ มหัศจรรย์ และตำนานมากมาย และเมืองสุดท้ายนะคะก็คือเมืองเซฟเฟอร์ไฮ เมืองของเหล่าเพกาซัสที่อยู่สูงเสียดฟ้า เป็นมหานครที่รุ่งเรืองที่สุดจากสามเมืองที่มีอยู่ หากเทียบเท่าเมืองใน Gen สี่แล้วล่ะก็เซฟเฟอร์ไฮเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนเมืองแมนฮัตตันอย่างแน่นอน ประเด็นที่สี่นะคะ Skyros เมืองของอลิคอน ใน Gen ห้า นั้นได้มีการกล่าวถึง Skyros เมืองกำเนิดของเหล่าอลิคอน ซึ่งโอปาลีนตัวร้ายประจำซีซั่นนี้นั้นเคยอยู่ที่นั่น ก่อนจะถูกเนรเทศออกมาจากเมือง เพราะการกระทำผิดอันร้ายแรง สาเหตุเพราะมาจากเธออยากเป็นที่ยอมรับว่าตัวเองก็เก่งไม่แพ้ใคร ส่วนชนวนการอยากเป็นที่ยอมรับเนี่ยมันก็มาจากที่สองเจ้าหญิงอย่างลูน่าและเซเลสเทียไม่ยอมรับการผูกมิตรจากเธอนั่นเอง เพราะว่าลูน่าและเซเลสเทียเนี่ยเป็นที่รักและที่ชื่นชอบของเหล่าเมืองสกายรอสมากๆ ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าใน Gen ห้าเนี่ยได้เล่าว่าทั้งสองป้าของเราจาก Gen สี่เคยอาศัยอยู่ที่สกายรอสมาก่อนเช่นเดียวกับโอปาลีนแต่ใน Gen สี่นั้น สกายรอสไม่ใช่เมืองที่มีอยู่จริงด้วยซ้ำ เพราะเจ้าหญิงอลิคอนทั้งสองอย่างเซเลเทียและลูน่าไม่ได้เติบโตมาจากที่นั่น ซึ่งใน comic เองก็มีระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง plot hole ที่ทำให้การพยายามเชื่อมกันของทั้งสอง gen นั้นไม่สมเหตุสมผล คือการจะเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปเนี่ย ก็ควรเพิ่มแบบที่มันจะไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งที่มีมาก่อนอยู่แล้ว ว่าไหมคะ ประเด็นที่ห้าตัวร้ายอย่างโอปาลีนจริงๆแล้วเป็นยังไงกันแน่สำหรับตัวร้ายใน Gen ห้านะคะ ปูมาซะยิ่งใหญ่เลยว่าเป็นอลิคอนชั่วร้ายน่ากลัวทรงพลัง แถมยังเป่าหูให้เหล่าโพนี่แตกคอกันจนเวทมนต์สั่นคลอนอีกด้วย ถึงขนาดว่าทไวไลท์สปาร์เกิลเนี่ยต้องยอมสละเวทมนต์ตัวเอง เพื่อบรรจุลงในคริสตัลและร่ายเวทมนต์ปกคลุมเอเควสเทรียไว้มันคงจะต้องเป็นตัวร้ายที่ทรงพลังและน่าเกรงขามากๆแน่ๆ แต่เอาเข้าจริง มันกลับเป็นตัวร้ายที่ตลกโปกฮามาก โดยความที่ซีรีส์ Gen ห้ามีความขายให้เด็ก ตลาดเขาคือเด็กแบบเด็กจ๋าเลยอะตัวร้ายอย่างโอปาลีนจึงมีความตลกโบ๊ะบะอยู่แทบจะตลอด แม้ในตอนที่จริงจังสุดๆ ซึ่งมันขัดกับสิ่งที่ปูมาซะยิ่งใหญ่มากๆ ไหนจะประเด็นของการที่เธอมีชีวิตอยู่ข้ามศตวรรษมาอีกใน Gen ห้าเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าเวทมนต์ของเธออ่อนแอมาก แต่เธอก็มีชีวิตอยู่จากยุคนั้นมาจนยุคนี้อะนะ ซึ่งมันไม่ make sense อีกตามเคย ด้านปูมหลังและความเจ็บแค้นของตัวละครเนี่ยก็แสนจะอ่อนซะเหลือเกิน เหตุผลของความอยากปกครองทั่วอาณาจักรเพียงเพราะอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเธอก็เจ๋งไม่แพ้ใคร แต่สุดท้ายก็แพ้ไปง่ายๆ ง่อยๆอย่างน่าเสียดายเลย ประเด็นที่หก อลิคอน ใน Gen สี่เนี่ยการจะเป็นอลิคอนได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถ้าไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดหรือมีเชื้อพระวงศ์ก็ต้องมีความสามารถบางอย่างที่มากพอจะเข้าเกณฑ์การเป็นผู้ปกครองอาณาจักรแบบทไวไลท์จึงจะสามารถอัปเกรดจากต้นกำเนิดสายพันธุ์มาเป็นอลิคอนได้ ส่วนใน Gen ห้านั้นอลิคอนเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอยู่ และมีพวกมันจำนวนไม่น้อยไปกว่าโพนี่เผ่าพันธุ์อื่นๆที่สกายรอส ทั้งที่ใน Gen สี่นั้นอลิคอนเป็นเผ่าพันธุ์ที่ rare มากๆ แถมใน Gen ห้าอลิคอนยังถูกตีความให้กลายเป็นพลังแทนที่จะเป็นเผ่าพันธุ์อีกด้วย โดยพลังอลิคอนปรากฏในตัวละครที่ชื่อซันนี่สตาร์สเกลที่เป็นตัวละครหลักของ gen นี้นั่นเอง ด้านพลังนะคะจะออกมาเป็นประกายสีทองๆนะคะที่มาในรูปปีกแล้วก็เขานะคะ จริงๆยังมีประเด็นน่าสนใจที่หลายคนตั้งคำถามแต่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดอีกนะคะอย่างทำไมทไวไลท์ไม่ต่อสู้และปกป้องเมืองแทนที่จะดึงเอาเวทมนต์กลับมารวมกันและแยกเผ่าพันธุ์ถ้าตอบแบบเนื้อเรื่องจริงๆนะคะก็เป็นเพราะว่าการทะเลาะกันเนี่ยมันเกินเยียวยาไปแล้วค่ะและทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการดึงเอาเวทมนต์จากทั่วแห่งหนในเอเควสเทรียมารวมกันเพื่อกักเก็บไว้ดีกว่าปล่อยให้มันเลยตามเลยเพราะความร้าวฉานนั้นจะนำมาซึ่งหายนะถ้าทไวไลท์สปาร์เกิลไม่ทำแบบนี้โอปาลีนอาจยึดครองทุกเวทมนต์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ว่าได้ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมซันนี่มีพลังของอลิคอนอันนี้น่าจะถูกคลี่คลายในเร็วๆนี้ค่ะเพราะในซีรีส์ Tell Your Tale Season สอง อี พี เจ็ด ซันนี่ได้พบกับบางอย่างที่จะนำพาเธอไปสู่ความลับที่ถูกปิดไว้ความลับเกี่ยวกับตระกูล Star Scout นั่นเองซึ่งในตอนจบเนี่ยซิปก็ได้บอกกับซันนี่ว่าจะพาเธอออกไปตามหาเหล่าอลิคอนตัวอื่นๆด้วยล่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือความพยายามเชื่อมโยงที่ไม่เชื่อมโยงกันเลยของ My Little Pony Gen สี่ และ Gen ห้า นะคะแล้วมันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เหล่าแฟนๆ Gen สี่ เนี่ยไม่ชอบใจเอามากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้มากันแบบสั้นกระชับประทับใจ ฟังแล้วทุกๆคนมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะหรือใครเห็นความเชื่อมโยงที่ไม่เชื่อมโยงที่ปิโป้เนี่ยยังตกประเด็นไปอีกนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะแล้วก็ฝากคลิปทั้งหมดนี้เอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสัญญาเลยนะคะว่าจะอัพคลิปให้มากขึ้นขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย